นี่เป็นภาพขั้นตอนในการทำทอดก้างปลา 3 รสซึ่งทำมาจากปลาโคกอาหารที่ต้องใช้ความพิถีพิถันกว่าจะได้ก้างปลาโคกเพื่อที่จะนำมาทอดซึ่งเป็นภูมิปัญญาการแปรรูปอาหารจากปลาโคกมาทำเป็นก้างปลา 3 รสทอดของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีโดยคุณพรทิพย์ตกกระโทกชาวบ้านตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่าตนทำก้างปลา 3 รสทอดมากว่า 20 ปีแล้วซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์ลองผิดลองถูกจนกระทั่งได้สูตรและวิธีการทำก้างปลา 3 รสทอดที่กรอบและก็รสชาติลงตัวโดยจะรับซื้อปลาโคกมาจากชาวประมงพื้นบ้านคราวละมากๆที่ออกเรือหาปลาจากนั้นก็จะนำปลาโคกที่ได้มาล้างทำความสะอาดต่อมาก็ทำการขอดเกล็ดแร่เนื้อและส่วนที่ไม่ต้องการออกโดยในส่วนของเนื้อนั้นก็จะนำไปขายส่วนหัวปลาก็จะนำไปเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงปลากระพงและส่วนที่เป็นก้างปลาก็จะนำมาแปรรูปทำเป็นก้างปลา 3 รสทอดโดยนำก้างปลาที่ได้มาใส่เครื่องปรุงรสอาทิน้ำตาลเกลืองาและก็ผงปรุงรสหมักผสมให้เข้ากันจากนั้นก็นำไปตากไว้ประมาณ 1 วันต่อมาจึงนำไปทอดในกระทะโดยใช้ไฟร้อนปานกลางใช้เวลาทอดไม่นานก้างปลาทอดก็สุกได้ที่โดยสังเกตที่สีของก้างปลาทอดจะออกเป็นสีที่เข้มขึ้นซึ่งก้างปลาโคกทอดนี้จะมีความกรอบรสชาติหวานเค็มอร่อยหลายคนชอบที่จะนำไปทานเล่นเพลินๆเป็นอาหารว่างซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีโดยจะมีพ่อค้าแม่ค้าเจ้าประจำมารับซื้อไปขายในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดจันทบุรีครับ
เพราะว่าก้างปลาเนี่ย ถ้าเราทำไม่ถูกจุดมันก็ไม่กรอบให้เรา
ค่ะ
บางทีก็ไม่กรอบ นี่กรอบแล้วนะคะ
อาๆ กรอบแล้วค่ะๆ
เนี่ยค่ะ กรอบแล้ว
โอเค
ค่ะ อันนี้ก็แพ็คเลย